ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมสะสมมา
โอ้
มีโชคมีลาภ
ค่ะ
ถูกเลข ตั้งแต่อายุ40 20 ปีมา400กว่าครั้ง
โอ้ ค่ะไม่ธรรมดา
ซึ่ง ไม่มีใครในประเทศไทยที่
ค่ะ
ถูกเลขอายุ 20 ปีมาถึง 62 400 กว่าครั้ง
อืม
มาครั้งนี้ก็ ตายายเป็นคนให้โชค
อืม
ถึงจะได้นิดหน่อยก็ยังได้คารคารามาตากับยาย จะได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้
มาจากไหนเนาะค่ะ
จากกรุงเทพ
จากกรุงเทพ
แต่บ้านเดิมอยู่จังหวัดสุรินทร์
อ๋อ บ้านเดิมอยู่สุรินทร์
ครับ
ค่ะ
ก็เลขที่
คนโชคดีเนาะ
ถ้าผม เล่นตามเลขตามเทวดาน้อยนโมก็78ก็ถูก
ค่ะ
แต่ผมเล่นเลข837 873กับ250
ลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ ซื้อลอตเตอรี่
ทั้งใต้ดินทั้งลอตเตอรี่ก็ทั้งออมสิน
ค่ะ ค่ะ
จะเลขผมเข้าออมสินตรงๆ52 25
อ่า ค่ะ อ๋อ
91ก็ฝัน
ค่ะ
ถ้าซื้อก็ถูก
ค่ะ
78ถ้าซื้อก็ถูกแต่ว่าผมเจาะเลขฝัน250กับลอตเตอรี่
อืม บ้านเดิมอยู่สุรินทร์
อยู่ตัวจังหวัด
อ่า อยู่ตัวจังหวัด
ครับ
ค่ะ โอ้ย ชื่ออะไร
เลยวันนี้
อ๋อ
เลยเข้า ตายายให้รางวัลที่5
โอ้ ได้รางวัลที่ห้า
ตามหลักผมสั่ง5ใบแต่ได้ใบเดียวเพราะว่า
อืม
ลากคนอื่นเอาไปก่อน
อ๋อ คนอื่นเอาไปก่อน
ครับคือเลขตั้งแต่3430 530มาผมได้3ตัวตรงแต่ผมไม่ได้เล่น
อืม ไม่ได้เล่น
5 6 7งวดติดกันเลข3ตัว 8 7 8 2ผมก็ได้
โลก ได้
ตรง530 11ผมก็ฝัน
อ่า ค่ะ
ได้หมดแต่ผมเล่นเจาะตัวหนัก
ค่ะ
เพราะความโลภของผมอยากได้เงินเยอะ
<laughs>
แต่วันนี้แต่ผมเล่นจริงๆก็ถูกทั้งโต๊ะทั้งเต็งทั้ง 2ตัว3ตัวหน้า3ตัวหลังถูกหมด
ค่ะ ค่ะ
หมุน2 3ตัวหน้าก็ถูก5 2
ค่ะ
1คืออยาก มากราบไหว้ดังที่ตายายให้โชค
ค่ะ
ก็อยากมาไหว้ตายายสักครั้งหนึ่งถ้า
มาที่หลักกิโลเนาะ
การเซียมซีหลักกิโลของตากับยายครั้งนี้ที่ผมอธิษฐานจิตไว้
ตายายตาจันตาเซยายมีค่ะ
ว่าถ้าผมเลขผมออกถูกไม่ถูก ก็ จะมาหาตายาย
ค่ะ
จะเลขฝันของผมจะออก
ค่ะ
เลขตายาย ที่ผมมาครั้งนี้ไม่ออกก็ไม่เป็นไรไม่เสียใจเพราะได้
ค่ะ
มาตากับยายในครั้งนี้ตั้งใจที่ ตายายให้โชคมา
อืม
คือดูติดตาม YouTube มา4งวด
ค่ะ
ก็ ตรงกับเลขผมฝันทั้งงวด
ค่ะ
แต่ผมเจาะ กลับทางกัน
ค่ะ ฝาก
คือสถิติถูกมา400
หวยมายังไง
ครั้ง
ฝากช่องด้วยเด้อค่ะช่องป้าทิพย์
ครับ
Channel ค่ะ YouTube ค่ะ
ครับได้เลยครับ
ช่อง YouTube ป้าทิพย์ Channel ค่ะ
ก็ไทยทำบอกได้เลยครับ
ค่ะ
ก็ผมติดตามดูช่องสุรินทร์ทีวีกับ
ค่ะ ฝากด้วยช่อง
คนติดตามเยอะ
ค่ะ ฝากด้วยค่ะ
2-3 แสนคน
ค่ะ
ผมก็ อยากมาขอเลขท่านสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ตามหลักผมว่าผมจะถูกรางวัลที่หนึ่ง สัก12 ล้าน12 ล้านนะ แต่เลขมันไม่ออกผมซื้อลอตเตอรี่อยู่
อ่า
แต่ถ้างวดนี้ ผมซื้อเลข7646 764ไปแล้ว ชุดละเกือบ15 ใบ
อืม
หมด 5,000 ไปแล้ว
อืม โอ้
แต่เลขผมวันนี้จะออกมาทางไหน ก็แล้วแต่ผมก็ต้องซื้อเลขของผมไปด้วยว่าจะตรงเลขของอาจารย์ ป้อม กับเทวดาน้อย ก็ผมติดตามเลขป้าเจียวโคราชก็มาพลาดงวดนี้เหมือนกันเลขป้าเจียวไม่ออก
ค่ะ
มาออกเลขน้องนโม
ค่ะ
ตรงๆ78ตรงกับเลขบ้านเลขที่ ผม ทำงาน ที่หนองแขม ไปงวดแรก
อืม
บ้านเลขที่46 46 ทับ 7 หมู่ 7 เลขออก 67
อืม
งวดผ่านมางวดที่2เลขออก78เฉียดแต้มเดียว ก็ถ้าใครซื้อ78 77ก็ถูกเพราะผมให้เลขผม7837ผมซื้อทั้งลอตเตอรี่ทั้งใต้ดิน ผมไม่ได้เจาะ87 887งวดนี้พลาดแต่ผมไม่ได้ทางรางวัลที่5 1 ใบ
อืม
นี่คือความจริงผมที่ผมพูดจริงๆไม่ปิดบัง ผม เคยไปเซียมซีที่ ศาลเจ้าพ่อปทุมธานี ท่านผู้ชมเชื่อไหม ผมไม่คิดไม่ฝันว่า ทำไม ผมเซียมซีงวดครั้งแรกได้19ก็ออก19ตรง งวดที่2ผมเซียมซีได้เลข42ผมซื้อลอตเตอรี่23 ใบ ซื้อตั้งแต่จังหวัดปทุมธานีจนถึงคลองสี่ ลำลูกการังสิตกบาลซื้อหมด ในลอตเตอรี่42 23 ใบ
อือหือ
ล่าสุดใช่ไหมครับผม
แต่ผมไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง642มี แต่ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่คือดวงของผมไอ้แค่นี้ ผมถูก42แค่100 เดียว แต่ผมซื้อลอตเตอรี่23 ใบนี่คือ
โอ้
เขาไม่ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาผมมองดูเต่าท่านเชื่อไหม คนแก่ดูเลขเป็นเลข11แต่ผมดูเลขเป็น59ออก59 คางคกเหมือนกันงวดนี้ผ่านมา ผมดูคางคกที่ศาลหนองแขม ท่านเชื่อไหม ผมดูเลขคางคก งวดก่อนเห็นเลข82แต่ผมไปซื้อเอง38ผมรันผมดื้อเอง แล้วงวดผ่านมา ผมท่านคางคกก็ยังไม่ไปไหนทำไมอุทัยทีวี ผมมองเห็นเลข87ผมซื้อ837ผมก็ไม่ได้เล่นเจาะ7887ทั้งทางแม่อุทัยทีวีให้ผมแบบ ตรงมาก นี่คือแต่ผมก็มีโชค ถ้าผมเล่น3ตัวหน้า521ผมก็ได้ ก็แต่เลขออมสินออก2552จริงๆผมก็ซื้อเลขออมสินงวดนี้ ผมเคยบอกเลขออมสินถูกติดต่อกัน2งวดติดกัน ก็นี่คือเรื่องจริงวันนี้ผมจะขอ เสี่ยงทาย จับลูกปิงปองกับเซียมซี ให้ดูว่าเลขผมจะออกอะไรถ้า วันนี้ผมได้เลขตัวไหนผมก็ต้องซื้อหนัก เพราะว่า ผมสำรองทุนไว้ จะเล่นเลขเองประมาณ 10,000 บาท
โอ้โห
3ตัวโต๊ะเต็ง และลอตเตอรี่ด้วย แต่ตอนนี้ผมซื้อเลข764 746ไปแล้วอย่างละ15ใบ นี่คือความจริงไปดูลอตเตอรี่ได้ เดี๋ยวบางคนก็ว่า
เดี๋ยวลอตเตอรี่นะครับ
ผม คนที่มีสถิติถูกหวยมาแล้ว400กว่าครั้ง
ซื้อมาแล้วนะครับ ใน ระยะเวลากี่
อือหือ
20 ปีมา
ปี 20 ปี
20 ปี
ครับ
ถูกมาถึง 400 ครั้ง
ซื้อเองแล้วก็บอกเลขเขาด้วยมาประจำ
คือไม่ได้เกี่ยวกับหวยฮานอยนะพี่เนาะ
ไม่เกี่ยวคือหวยไทยอย่างเดียวครับ
คือหวยไทยอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
เพิ่งมาเล่นออมสินเป็นแค่5
คุณพี่
งวด
คนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
คนสุรินทร์
คนสุรินทร์จะไปทำงานที่กรุงเทพ
ตัวเมือง
สุรินทร์
ทำงานกรุงเทพ
โอ้คนสุรินทร์ดวงเฮงจังเนาะ
อืม
นี่
อยู่ที่ไหนก็คนจะเฮงอยู่ที่ไหนก็เฮงได้
คือหลักฐานความจริงครับ
นี่คือความจริงเนาะ
ให้ดูว่าเลขตรีผมซื้อจริงไหม
ค่ะ
ครับ
คนดวงเฮงเนาะ
ชุดนี้ชุด2ใบ
ค่ะ
นะครับ นี่กวาดซื้อ
764 ค่ะ
767
ว่าซื้อ
โอ
64
764
้
กวาดซื้อ
หมดเลยนะครับเนาะ
764
โอ้มี 77ด้วย
ค่ะ
อันนี้คือเลขสำรองนี่ก็ 6 4นี่ก็มี
77 ด้วยค่ะ 47 ด้วย
647
ดูได้เลยครับอัน
74
งวดนี้
นี้ชุด 746
746ค่ะ
674อันนี้ชุดละ10ใบ
647
10 ใบ
ชุดละ 10 ใบ
ชุดละ10 ใบมีเลขปน้
โอ
มีเลขปน
ค่ะ 410 ด้วย
อ๋อครับครับ
แต่วันนี้ผมฝันว่าผม
824 410ค่ะ
ซื้อหวย เลข20ผมก็
030 002
ซื้อมีชุด10ใบ มีชุด10ใบนี้ก็ยังมี64ปน
ค่ะ
4763เลขการรอง
63 64
นี่ก็เลข64อีก10ชุดนี้อีก10ใบอีก
ค่ะ
มี 74
ลอตเตอรี่ค่ะเยอะเลยค่ะ
74 64 646กวาดซื้อหมดเลย
แสดงว่าคุณลุงชอบ64ใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ
งวดนี้ชอบเลข64 มาก
เลข 64นะครับ
764
764
764นะครับ
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะตรงกับเลขใครนะ 764
ค่ะ เน้น 764
น้องนโม
น้องนโมใช่ครับ
อืมค่ะ
764 เลขน้องนโมนี่ครับเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอานะครับ
คือผมงวดที่แล้วผมติดตามเลขน้องนโม78ผมดูช่อง ถึงว่าผมโลภผมเลยมาเล่น7887ตำหลักผมต้องเล่น
64
ไม่ได้ตัดเล่นหรอกครับเนาะ
ผมเล่น 3ตัวคือเล่น
อืม
ผมชอบ37เพราะเป็นดูเลขใน แม่ไทยทีวีเป็นเลข87แต่ผมไปเล่น37ผมเล่น3ตัว837หมดไปเกือบ 7-8 พัน ทั้งลอตเตอรี่ทั้ง ใต้ดินทั้งออมสิน
เดี๋ยวลองมาเสี่ยงเซียมซีดู
ค่ะ ค่ะ
คืออย่างนี้ก็
ว่าจะได้
ลองเสียงเซียมซี
764 ไหม
จะตรงกับ
ดูค่ะ
เนาะครับเนาะ
เลขน้องนโมไหม
ใช่
จะตรงกับเลขน้องนโมรอ
ครับ
ค่ะ
รุ้นนะครับจากพี่ดวงเฮง
เพราะเลขผมมันเล่นได้ทั้ง3ตัวหน้า3ตัวหลังออมสินเล่นได้หมดเพราะผมบอก
ซื้ อมา ถูกมา
ออกออมสินเหมือนกัน
20 ปี
ครับ
400 กว่าครั้งครับ
ในการเล่น
ค่ะ
หวยหนักๆคือ20ปีนี่คือถูกมา400ครั้ง
400 ครั้ง
400 ครั้ง20
แสดงว่า
ปี
งวดเว้นงวดเลยเนาะ
ค่ะถูก
พูดถึงเนาะ งวดเว้นงวดเลยเนาะบางทีก็ต่อเนื่อง
อันนี้คือตัวที่ผิดแต้มเดียวนะกับตรงไอ้ที่ว่าขึ้นหน้าหลัง2แต้มนี่ถ้าไล่ไปก็ไล่มาเลย
อืม
แต่อายุ20 ปีนี่62 ปีมากี่ปีแล้ว
อืม
มันพลาดอยู่ ขึ้นลงหน้าหลัง2แต้ม ทุกงวดและเลขผมที่จะทำไปนะผมพูดจริงๆเลขผมจะเจอเลขอั้นประจำผมปล่อยเลขที่ผมจะเล่นนะจะเจอเลขอั้นเก็บตัวเพราะว่า
อืม
คุณพี่ทำ
ปล่อยเลขเป็นอาจารย์ปล่อยด้วยเหรอครับ
ปล่อยเลขเป็นแบบไหนอ่ะ
ไม่ใช่คือผมซื้อเลขไหนจะเจอเลขอั้นประจำ
อ๋อพูดถึงว่าถ้าเลข
ผมยังงงว่า
ที่เราตั้งใจจะซื้อไปตรงกับเลขอั้น
เลขที่ผมฝัน
อืม
ต้องการเลขอั้นประจำ
อ๋อเป็นความฝัน
ฝัน
เป็นความฝันผมจะรีบปั๊บพอไปถามเจ้าดู
ส่วนมาก
อั้นใจครึ่งอั้นใจครึ่งแต่ผมก็ต้องเล่น
อั้น อ้าวนะครับ
ครับ
อืม
เหมือน
เพราะว่าเลขของผมชอบเล่นการพนันเรื่องทางนี้
อ่ะ
เสี่ยงโชค
ชอบมาก
ขอให้พี่ลองเสี่ยงโชคดูนะครับเนาะ
นะชอบเสี่ยงโชคเนาะ
ครับครับนั่นแหละเสี่ยงโชค
อืม
ครับ
ค่ะลองไปเสี่ยงโชคดู
ทางวันนี้เท่า
เดี๋ยว
ค่ะ
ตรงๆก็จะเจอกันไป
ค่ะ
นะครับผมยังไม่ได้ถามชื่อแท้เลยครับ
เรื่อยๆ ผมแต่พูดจริงๆคืออาจารย์ ชาย
ใช่
อาจารย์ชาย
ครับ
ยานชัย
อาจารย์ชายสุรินทร์เนาะ
ผมมีของโบราณผมเคยฝันว่า
ค่ะ
พระท่านมาขออยู่ด้วยในฝันนะ
อืม
บอกอีกทีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาจารย์ชาย
อาจารย์ชาย
ครับ หลวงพ่อในฝันบอกว่าโยมอาตมาขออยู่ด้วยได้ไหม บอกได้หลวงพ่อว่าถ้าให้อาตมาอยู่อาตมาจะให้เงินโยม 4,000 ถ้าอยู่ด้วยนะ เชื่อไหมเลขออก040ผมก็ถูก ผมก็ จะฝันแม่นมาเรื่อยตั้งแต่ท่านมาคอยอยู่ด้วยตั้งแต่นั้นมาก็คิดว่าจะแม่นขึ้นแม่นขึ้น ผมไม่เคยเชื่อว่าผมจะฝันแม่นผมที่ผมก็วันนี้ไม่ออกออกมาแล้ว3 งวดวันนี้ไม่ออกดันต้องมาออก เฉียดกับตรงอีก
อย่าง
มาเรื่อยๆยังแม่นเหมือนเดิมยัง
นี้ต้องตั้งสำนักแล้วครับ
คือผม แค่ไปใช้ไม่จะบอกที่ท่าน
เออ
ผมไปราชบุรีผมไปร้องเพลงใหม่ตรงสมัครร้องผมไปปล่อยเลขออกออมสิน58ผมไปที่อำเภอไผ่ศรีไปสมัครร้องเพลงใหม่ทองคำไปรี
อืม
ผมบอกว่าระวังเลขผมบอก05ออมสินนะออก05ออมสิน50จริงๆนี่คือเลขผมนั้นได้ทุกอย่าง ผมบอกแม่ค้าที่ไผ่ศรี
อืม
ผมก็ยังเชื่อว่าเลขผมก็ยัง ท่านยังสิงสถิต เป็นคนให้โชคลาภของคนประจำอยู่ แต่วันนี้ผมก็กะ อยากจะ
เอาลองเสี่ยง
มาขอโชค
ลองค่ะ
ดูว่าจะได้
ครับครับ
ลองเสี่ยงดูค่ะ
764ของน้องนโมหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
ครับครับจะตรงกันไหมครับ
ค่ะลองเสี่ยงดูค่ะ
ครับครับ
แล้วก็ทำไหว้ตรงไหนบ้างล่ะ
ค่ะ
ไหว้ตรงไหนบ้าง
ก็ไหว้ค่ะ
ก็ตรงนี้นะครับ ธูปเทียนดอกไม้ธูป
จังหวะ
ค่ะ
เทียนครับ
ที่หลักกิโลให้โชคนะคะกิโลเฮียนตะจันตะเซยายมีค่ะ ตอนเช้าค่ะมีคนดวงเฮง นะคะถูกมา
เลข
400 ครั้ง นะคะ ประมาณ20 ปีค่ะ
ได้ตัวไหน
ไม่
ลองนะ
โดนก็คือไม่ตัดนะคะ ซื้อลอตเตอรี่บางทีก็พลาดเพราะว่าไป ซื้อ3 ตัว มันก็เลยพลาด ต้องตัดลอตเตอรี่ท้ายลอตเตอรี่2 ตัวด้วยค่ะ
ตายายให้โชค รางวัลที่ห้า ตรงไหนต่ออีกทีนี้
ค่ะก็ จุดตรงนั้นแหละค่ะจุด16 ดอกปักที่กระถางค่ะขอเอา
ปรารถนาไว้ เคยอธิษฐานว่าถ้าถูก 12 ล้าน จะจ้างหมอลำวงใหญ่ ประมาณ 2-3 ล้าน มาทำการแสดงก็เลขให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกแค่รางวัลที่ห้า หรือลูกฉันไม่ตัดเล่น2-3 ตัวงั้นเราเข้า3-4 ตัวก็ได้ มาขอกราบไหว้ตายายแค่ตรงนี้ก่อนแต่งวดนี้ถ้าว่าถูกเยอะก็จะ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งสัก5 ใบก็ จัดทำบุญให้ตายายให้ใหญ่โต แจกทงแจกทาน การไปเตรียมหมอลำตายายได้ชม บุญใหญ่ๆให้ ครั้งนี้ด้วยจะขอเสี่ยงโชค ขอบารมี ลูก ที่ทำบุญมา ทำบุญตักบาตรพระจำ เคยอธิษฐานจิตให้มีผู้รับทางนี้ก็ ฝันแม่นมากับทุกงวดเลย ก็ ครั้งนี้มาขอใบสายบานดีตากับยายดูสักครั้งเพื่อให้ ได้ช่วยเหลือคนยากคนจนผมไปน่าจะแจกบุญแจกทานคนยากคนจนก็ช่วยเหลือประจำทำบุญตักบาตรประจำ ขอให้ตายายให้โชคลาภในครั้งนี้ด้วย ก็มีธูปเล็กก็
มันจะนิ่งกว่า
ทูบเลขอยู่
มีค่ะในถุงนะคะ
ใน ถุงนะครับ
จะ ขอโชค3 อย่างเลยทั้งลูกบอลและก็ ธูปดอกเล็กและก็เซียมซีเพราะว่า ตายายจะพ่อปทุมผมเซียมซี ได้ออกตรงมาก3-4 งวดติดกัน สมดังใจคิด จุดธูป เขาออกเลข ดังใจหมาย เซียมซีขออัญเชิญ ศาลเจ้าพ่อปทุมธานี ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองคู่ข้างโรงพยาบาล เคยบอกเลขลูกมาตรงๆ ขอให้ได้สมดังใจคิด ทุกงวด เรื่อยๆไปเลยจะได้มาทำบุญ ให้ตายายมากขึ้นมากขึ้น ก็ให้ประสิทธิ์ผลดังที่ลูกตั้งจิตอธิษฐาน คิดไว้งวดจะแล้ว เดี๋ยวเธอ
สาธุสาธุสาธ
สาธุ สาธุ
ุ
สาธุ
พี่ดวงเฮงนะครับ
ค่ะ
ที่จะนำโชคให้กับ
ดวงเฮงนะคะอยู่ที่คลองสี่ลำลูกกาค่ะสุรินทร์ค่ะ
เรา FC แล้วก็ เองเนาะ ช่วงนี้นะครับ จะมาเหมาลอตเตอรี่ที่นี้ประมาณ ไป จะมี
ไปแต้ม
ค่ะ
ส่วนได้
เอาสองตัวครับนี้
ไม่ 45กับ46
เอาสองตัวสองตัว
845ค่ะ845 ปิงปองนะคะ
เอาใส่ลงไปเลยก็ได้ครับ ใส่ไปก่อนนะฮะ
ค่ะ จับปิงปองได้845
เลขแปลก
เอา
เกือบแต้มเดียว
แต้มเดียวแต้มเดียว
สองสามตัวนะคะ
สองตัวสองตัว
ถูกเลขของเทวดาน้อยน้องนโม
845 845ตอนนี้เหลือสองตัวปิงปองค่ะ
เก้า
เก้า
9
เก้าก็ได้หกก็ได้เอา
9 ก็ได้
อ้าวใช่ค่ะ
ตัว
ได้สองอย่าง
หันหัวขึ้นหัวลง
นี้เป็นหกนะครับ
เอาตัวนี้หกหกหก
ค่ะ
6เอา
เป็นหก
เขามีไอ้
ค่ะค่ะ
ตัวนี้หกจริงๆหกจริง
ขีดกัน
เขาขีดไว้ข้างใต้
ใช่ขีดแรงล่าง
9
จะเป็น
เป็นหกเป็นหกครับ
4จะเป็น7มานะ
เป็นหกเป็นหก
ค่ะ 9
สี่
หกอีกครับ
หก
6
หก
โอ้เป็น96อีกแล้ว
ดี
หกหก
ไม่เปลืองดี
ค่ะ ค่ะ96ค่ะ
หกหก
ค่ะ
อ้าวเราไปดูเลขทูปต่อนะครับอาจารย์
ค่ะ
เซมซี
จุน
ค่ะรอรู้เลขทูบนะ
ครับเซมซีเซมซี
เป็น 4
คะค่ะ
นี่ฮะนี่
เซมจีค่ะ
รอ
จะเป็น 66 ก็ได้
ต่อจะได้เลข
เพราะว่าขีดอยู่ข้างใต้เนาะ
ค่ะ
จะเป็น 08นะ
0 ค่ะ
เอาครับอย่าเป็นแปดนะ
โอ้ยจะเป็น
<laughs>
ถ้าเป็นแปดนี่ลอตเตอรี่ไม่พอขายแน่เลย
08นะ
มีเฮนะครับ
อย่าให้เป็นแปดนะโอ้ครับออกครับสองตัว
ออกแล้วออกแล้วสองอันแล้ว
ตัวนู้น
อันนู้นออกก่อนค่ะ
ตัวนู้นก่อน
3
แปดก็ได้นะ
3 6 3 9 8
3
ตัวไหนออกก่อน
3 9
ตัวนู้นอีก
ตัวหลัง
นั่นแหละค่ะตัวหลังค่ะ
ตัวนี้ลงก่อนตัวนี้ลงก่อนไม่
ตัวนั้นลวนก่อนเอานั้นไป
089ก็ได้039ก็ได้เอา
039นะครับ
มีเฮมีเฮเอานะครับ
089 039 039ค่ะ039ค่ะ
ตัว
มีผู้หญิงก็อ่านก็เล่นได้นะ
ค่ะ 039
เล่นได้ครับเล่นได้
09 09 08ของน้องนโมเ
ค่ะ
ได้
ป็น
ค่ะ
เล่นได้
ไปได้หมด
ค่ะมาแล้วค่ะ0
แต่ เลขนี้นะอย่าลืมนะเล่น3ตัวหน้าตัวหลังได้นะอมสินก็เล่นได้หมดนะ
ค่ะ ค่ะ
เลขผมเล่นได้ทั้งอมสินทั้ง3ตัวหน้าตัวหลัง
ค่ะ
ได้หมด
089 039ค่ะ
ลองอีกสองตัวดิ
เอา81
82หรือ81
81 81
81 หรือ 82 อ้าว
81 โอ้ตรงกับบ้านเลขที่
81ครับ 81
ศาลเลยค่ะ ค่ะตรงกับบ้านเลขที่ศาลเลยค่ะ
ตรงกับเลขที่บ้านตาจันนะครับนี่
เข้า
ค่ะ
ที่มีกระดาษไหมครับ
ตรงกับ บ้านเลขที่ศาลเลยค่ะ ค่ะ เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าทิพย์ช่วย Channel ด้วยนะคะ สนับสนุนทางช่องด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ท่านที่เข้ามาแล้ว ถูกลอตเตอรี่เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เจริญก้าวหน้า ทั้งครอบครัวนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ